ครับสวัสดีครับชลาขี้หมาแห้งนะครับผม ครับก็ต้องอันดับแรกครับต้องขอขอบคุณการติดตามที่ เพิ่มเข้ามาให้น้องแนนนะฮะ นั่นคือการติดตามทุกการติดตามนี่คือกำลังใจสำหรับผมนะครับผมเพื่อประชาธิปไตยที่ผมอยากจะต้องเรียกร้องคืนกลับนะครับผม เพราะว่ามันอยู่นานเกินไปนะครับผมกับอยู่กับภายใต้การยึดครองอำนาจในทางที่ผิดนะฮะ มัน6 ปีกว่าจะ7 ปีแล้ว ที่ประชาชนต้องอยู่กับความเดือดร้อนความยากลำบาก กับรัฐบาลชุดนี้ทั้งคณะ นะครับ และนี่จะมีการเลือกตั้งขึ้นมาอีก ใหม่แล้วอีกนะครับผมซึ่งจะมีการจัดการทุกระบบการเลื่อยขาเลื่อยเก้าอี้ คนที่จะมาขัดแข้งขัดขา ผมอยากให้สสทุกท่านระวังไว้นะครับผม ครับประชาชนตอนนี้อย่างเดียวก็อยู่ใต้อำนาจของพวกมันนะฮะ ฉะนั้นท่านต้องมี วิสัยทัศน์แล้วก็ มีช่องทางที่จะสามารถแนะนำประชาชนได้นะฮะ ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ มันค่อนข้างยากครับผมเอาว่าจริงๆนะ ค่อนข้างยากกับอำนาจตรงนี้นะฮะเพราะว่าทุกอย่างการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ไม่เคยมีสสมาการลงคะแนนเนี่ยมันไม่มีหรอกฮะ มันไม่เคยมีจะมาแต่ประชาชนถูกไหมครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ฮะ กลายเป็นว่าสส ไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้หรืออะไรของมันเนี่ยที่มันตั้งขึ้นมาเนี่ยมีสิทธิ์เลือกที่จะเอาใคร เข้ามาเป็นนายก ตรงนี้ คือข้อประเด็นสำคัญว่าคุณจะแก้ไขปัญหารัฐธรรมนูญตรงนี้ได้ยังไง ไม่ใช่ว่าคุณจะมาลองว่าคุณจะเป็นนายกคุณต้องทำก่อนเป็นนายกนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณสู้อำนาจนี้ไม่ได้แน่นอน มันก็จะต้องยังอยู่ เข้าใจไหมครับ นี่คือปัญหาที่ผู้คุณที่สส ทุกท่านต้องคิดแล้วนะครับผมนี่คือความคิดของผมนะ ครับ คุณจะสู้อำนาจตรงนี้ได้หรือเปล่านั่นเองก็เหมือนอย่างนี้ <laughs> ขออนุญาตทำนะครับผม ดูการทำงานของผมบอกว่าไงรู้ไหมผมพูดว่า ด่ามันไปอ่ะมันก็ยังไม่ออก อย่างนั้นการด่าเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่ในมโนสำนึกของพวกมันนะไม่มีแล้วมันหน้าด้าน มีแต่ความหน้าด้านให้กับประชาชน คือมึงกูจะอยู่อ่ะพวกมึงจะทำไม มึงอยู่ได้นะจะบอกอะไรให้นะรัฐบาล คุณสามารถอยู่ได้แต่คุณอย่าสร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนสิ คุณสามารถจะเป็นนายกที่ดีได้นะท่าน และก็ลูกพรรครัฐบาล ถ้าคุณไม่นำความเดือดร้อนให้ประชาชน ไม่มีหรอกครับประชาชนคนไหนจะไม่รักท่าน ไม่มีใครขับไล่ท่านหรอกครับเขามีอยากให้อยู่ต่อ แต่นี่มันไม่ใช่ ยังไม่ต้องมากกว่านี้ หนังสือแจ้งและเป็นหนังสือจริงด้วยนะหนังสือการแจ้งมาถึงประชาชนเรียกเงินคืน 15,000 และอย่างนี้มึงจะเอาหน้ามึงจะเอาตรงไหนมาให้ประชาชนรักมึงนะ ไอ้พลังประชารัฐ นะไอ้ผู้นำทหาร มา ไอ้การมึงจะเข้ามาตรงไหนที่เป็นนายกนะมันไม่ใช่ความสำคัญของประชาชนหรอกนะจะบอกให้นะแต่ประชาชนเขาต้องการความไม่เดือดร้อน นะ ความไม่เดือดร้อนจาก รัฐบาล นะ มีโควิดมึงก็ไปเอาหน้ากากไปขาย พูดได้ยังไงเอามาขายถ้าไม่มีใครเขาด่ามึงก็ขาย นะ แล้วผมนี่ใส่แปลกอย่างนะฮะผมไม่อยากจะทำงานเกี่ยวกับอีพวกนี้แต่วันนี้ผมต้องพูดคือว่ามันเกินที่จะแบบ เงินเยียวยาแม่งตดยังไม่หายเหม็นเลย มึงมาเรียกเก็บเงินแล้วเป็นของจริงจากทางข้าราชการจริงๆมันพูดว่าไงรู้ไหม เช็คสิทธิ์แล้วหลังจากที่เช็คสิทธิ์แล้วไม่มีสิทธิ์ถูกไอ้ควายมึงมาพูดอย่างนี้ไม่ได้เหี้ย ก่อนที่มึงจะไปเช็คสิทธิ์เนี่ยนะ กูถึงว่าสิทำไมประชาชนถึงไม่ได้รับสิทธิ์กันอ๋อเพราะมึงเอาตรงเนี้ยไปจ่ายคนที่ไม่มีสิทธิ์ควายแล้วมันเรียกเก็บทีหลัง <laughs> มึงนี่มัน สมองทรราชจริงๆนะ จริงๆเลย ไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยออกมารัฐบาลไหนเนี่ยมีรัฐบาลนี้ที่ผมเห็นแล้วผมรับไม่ได้จริงๆนะ ฮะ มึงไม่ได้มาจากประชาธิปไตยกูยังยอมรับได้แต่ทีนี้มึงยิ่งอยู่ยิ่งอยู่ไอ้ห่ามึงต้องกูต้องเอาประชาธิปไตยคืนฉะนั้นนะครับพลังประชาชนฮะมี 50% นะฮะตอนนี้ก็ยังเหลือนะฮะ อย่าให้เกิดการปฏิวัตินะฮะการปฏิวัติเหมือนกันผมพูดแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะปฏิวัติรูปแบบไหนหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าใครจะเป็นนายกแล้วมึงเอาเลือดเนื้อเชื้อไขประชาชนทั้งประเทศไทยต้องไปชุมนุมกับพวกมึงด้วยนะมึงไม่ต้องเป็น มึงไม่ต้องเป็น ครับเพราะว่าประชาชนผมไม่ต้องไปทำหน้าที่อะไรแทนพวกมึงนะฮะมีแต่พวกมึงต้องคิดเองทำเองแก้ไขเองนั่นคือผู้นำของประเทศ แต่ถ้าคิดไม่ได้คิดไม่เป็นไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็น อยู่แค่ประชาชนกับพระมหากษัตริย์ นะครับพวกนายกหรือสองธงสองทองสองวงสองวอนมันวุ่นวายก็เพราะระบบไทยเนี่ยมันเยอะ นะครับเยอะมากรวมถึงการนำเสนอข่าวจากสื่ออีก สื่อนี่ก็ตัวแปรสำคัญ นะฮะแปลไปแปลมาก็คือไป ทำให้ครอบครัวของคดีน้องชมพู่ทะเลาะกันเอง นะครับดังนั้นผมมีสื่อช่องหนึ่งอันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะฮะแล้วแต่วิจารณญาณท่าน แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่เลือกอะไรที่ดีที่สุดให้กับตัวผมเองก็คือช่องคุณยุคนอีซี่ ผมดูมาแล้วว่าทุกช่องนะฮะว่าแต่ไม่ใช่ว่าทุกช่องไม่ดีนะแต่ท่านยุคนตรงเนี้ยเขาไม่อยู่ในกรอบของใครเขาทำด้วยตัวเขาเองถึงจะเป็นช่องเล็กๆนะฮะและข่าวสารข้อมูลเนี่ยเขาเอื้อกับประชาชนด้วยมีเกร็ดความรู้ด้วยมีความเป็นจริงสูงด้วย ครับเชื่อถือได้ในแหล่งข่าว ซึ่งผมก็เอาตรงเนี้ย มาย้ำกับตรงนี้กับประชาชนอีกทีหนึ่ง นะครับ มันไม่ใช่นะครับผม สื่อนี่ก็เป็นตัวแปรสำคัญนะครับในการเลือกตั้งเหมือนกันนะครับผม เงินน่ะนะ เงินน่ะนะ ทุกคนเนี่ยมันต้องมีต้องใช้ต้องกินคือทุกคนอยากรวยทั้งนั้น นะครับแต่ถ้าเกิดรวยเนี่ยรวยในทางที่มันโกงกินเนี่ย มันอยู่ได้ไม่นานนะ ลองรวยจากที่ความสามารถเราเองสินะครับ แล้วเนี่ยตั้งแต่ยุครัฐบาลมาคนที่เขารวยในระดับที่ ทำธุรกิจเนี่ย ต้องขาดทุนเยอะแยะก็เพราะรัฐบาลทหาร นะครับ มึงยังไม่รู้เลยประชาชนเดือดร้อนขนาดไหนผู้นำ นะครับมึงยังไม่เลยรับรู้ นะฮะเอาเงินตรงนี้มาแจกแล้วตอนนี้ก็ระวังนะครับผม จะมีโครงการแจกนั่นแจกนี่รับไปเหอะครับนะแต่เวลามันลงมาก็ปิดประตูใส่มันซะ จำบทเรียนที่มันให้กับเราไว้ นะครับคนคนนี้ทำได้หมด นะ ถ้าทำไม่ได้หมดอยู่ไม่ได้หรอกเพราะมีแต่คนด่ามันทั้งประเทศ อยู่ได้ นะครับ มันไม่ใช่ ฮะเป็นคนอื่นเนี่ยเขาออกไปนานแล้วนะนี่รออะไรรอเงินออกเหรอ งบประมาณทุกงบประมาณไม่เคยถึงประชาชน นะเลือกตั้งท้องถิ่นมันต้องเกิดขึ้นแล้วมึงก็ยืดเยื้อออกไปเป็นยางหนังยางหนังกระติกนะครับผมยืดเยื้อทำไม นะยืดเยื้อทำเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจนะท่าน เขาต้องเอาเงินตรงนี้มาบริหารในตำบลชุมชนของเขา แต่ท่านกลับเหมาะให้ไปเอื้อข้าราชการอะไรที่ ประมาณว่าเรือร่มในหนองทองจะไปไหนดูมันทำนะครับ และไอ้เงินเยียวยาเนี่ยนะ ผมบอกแต่แรกแล้วผมดูแล้วผมไม่กดลงอะไรหรอก มึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ผมมันเป็นคนเดียวไม่สามารถที่จะมาออกชี้แจงได้ตัดสินใจอยู่นานนะก่อนที่จะออกมาพูดทางรายการแบบนี้ ซึ่งผมบอกว่า ผมคิดเกือบครึ่งปีว่าคุณจะออกมาพูดดีไม่ดี นะฮะ แต่มันต้องพูดแล้วไงพี่มันต้องพูดแล้วว่าโอ้โหรัฐบาล คุณเป็นรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อนที่สุดและโกงมากที่สุดในเงินภาษีของประชาชน นะฮะและต่อไปนะครับผมกูหวังอย่างยิ่งว่าพวกมึงคงไม่ได้เป็นแล้วนะนายกอะนะปล่อยให้คนดีอย่างพรรค ธนากร เขาก็กูยังไม่เคยเห็นเขาจะมาโกงประเทศที่อะไรเลยเขาก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะมาเป็นนายก กูไม่ได้เชียร์ไม่ได้อะไรนะแต่ใครจะไปเอามึงพรรคเก่าๆเหรอ พรรคเหลืองแดงเหรอ เนาะ กูไม่เอามึงคนหนึ่งอะนะ ผมถึงบอกไงว่า ช่องสี่เหลี่ยมนะฮะเดี๋ยวพูดถึงเงินเยียวยา เอาเงินตรงนี้ไปจ่ายคนที่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะรับแล้วมึงมาเรียกเก็บทีหลัง แล้วตอนที่คนที่เขามีสิทธิ์ทำไมมึงไม่แจกเขาไปไอ้นี่คือหนึ่งข้อของการที่มึงคิดโกงประชาชนนะเห็นเลยมันน่าเกลียดเป็นหมาไม่มีขนจริงๆไม่มีจริงๆอย่าให้เปรียบ นะครับ เป็นคนที่ไร้จิตใจเป็นทหารซะเปล่านะครับผมแต่กลับ แต่กลับไม่มีเชื้อตรงนี้ให้หลงเหลือในการยึดครองอำนาจของท่านเลยท่านหลงในอำนาจเกินแล้ว ลงมาเถอะค่อยๆลง มันจะไม่ถลำกว่านี้นะท่านนะชื่อเสียงที่ท่านสะสมมามันหายหมดแล้วนะ บอกให้ บางคนเนี่ยประชาชนบางคนเนี่ยเขาอ่านหนังสือไม่ออกนะฮะ มันก็จะมีช่องไอ้เหลืองไอ้แดง สละสิทธิ์มั่งใช้สิทธิ์มั่งใช้อะไรมั่ง ผมคิดในใจผมพูดตั้งแต่แรกว่าแม่งเย็ดได้ประเทศอื่น เขามาเคาะประตูเรียกประชาชนรับเงินแต่ประเทศเราแม่งมีข้อแม้นมีข้อนู้นข้อนี้ข้อนั่นเพราะเงินมันไม่มีแล้วนี่คือสิ่งที่ผมคิดตั้งแต่แรกนะ แล้วคอยดูนะเดี๋ยวมันต้องมีปัญหาจากไอ้กฎสี่ข้อของมันเนี่ย สุดท้ายปีจริงๆเนี่ยพี่ดูสิ มันทำจริงๆก็คือ มันเรียกเก็บเงินเขาดูมันทำได้ยังไงแม่งโอ้โห เหี้ยชิบหายแล้วบอกตรงอ่ะกูบอกตรงเลยเนี่ยว่าจะไม่พูดแล้วนะพูดถึง เป็น แล้วมันรับรองมาอย่างนี้แล้วคุณไปเชื่อไหมว่าจะเป็นตอนนี้นะผมขอกราบเคารพนะแม้กระทั่งศาลนะครับผมที่ไปตัดสิทธิ์ริบรอน ไม่ได้มาจากอะไรนะที่มันอำนาจอะไรนะที่ต้องผ่านอะไรสักอย่างเนี่ยผมลืมแล้วเพราะผมบอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่จะจำเรื่องการเมืองเกี่ยวกับพวกนี้เลย นิสัยแปลกอย่าง ก็เลยไม่ได้จำเก็บข้อมูลต่างๆแบบต่อไปจะพยายามจำในส่วนที่ ต้องนำมาพูดนะครับยังไงผมขอโทษตรงนี้ด้วย ที่มีเรื่องข้อศาลอะไรเนี่ย ไม่ได้ผ่านอะไรสักอย่างของที่มันต้องผ่านตัวแม่ฮะแต่ไปตัดไปพิพากษาให้สสโดน ยุบพรรคมั่งอะไรมั่งคือตัดสินตรงนี้ไปก็เพราะว่ามาจากรัฐบาล อะไรกันเนี่ยถึงศาลนี่ประเทศไทยจะพึ่งพาเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วเหรอ มันไม่ใช่นะ แล้วก็จำไว้เลยนะฮะว่า ตอนนี้ผมอายุ44นะฮะ ถ้ามีลูกมีหลานกูจะบอกเลยว่า อาชีพก่อสร้างเป็นอาชีพที่นายกคนนี้ตัดสิทธิ์ริบรอน นะครับ ซึ่ง ตัดสิทธิ์ริบรอนเพราะอะไรไหม เงินไม่มีจะจ่ายเพราะว่าอาชีพรับจ้างเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะฮะดูความฉลาดในความเหี้ย นะครับความฉลาดในความเหี้ยนะฮะฟังให้ดี ถึงได้ตัดสิทธิ์ริบรอนคนก่อสร้างออก และคัดที่ ข้าราชการที่นั่งพัดเอานั่งพัดเนี่ยนั่งพัดกระปุกสบายๆเนี่ยมึงให้ 5,000 5,000 มึงให้ นะครับ แต่คนที่เขาเอาหน้าขึ้นฟ้าหยาดเหงื่อเนี่ยหยดลงดินเนี่ย มึงไม่ให้อาชีพแบบนี้ที่มึงมีที่ซุกหัวนอนก็เพราะอาชีพรับจ้างนะฮะ มึงจำไว้ด้วยนะ อาชีพรับจ้างเนี่ยเป็นอาชีพที่มึงต้องกราบเขาไหว้เกาเตอร์ทูลเขาควายจำไว้ด้วยนะ ใส่ใจใส่สมองไว้สอนลูกหลานด้วยนะครับผมอาชีพรับจ้างเนี่ยเป็นอาชีพที่เราต้อง เห็นอกเห็นใจเขานะฮะเป็นอาชีพที่ต้องกราบพระคุณเขาที่ทำให้เรามีที่อยู่อาศัยมีถนนหนทาง นะครับอย่าไปเป็นเหมือนไอ้พวกเหี้ยมันนะฮะที่มันคิดไม่เป็น นะครับอย่าไปเบ่งอำนาจ เป็นแค่สสนี่มาจากประชาชนด้วยนะครับนี่อันนี้ประเด็นสำคัญเลย หลักสำคัญของการไม่เลือกตัวเหี้ยเข้ามาบริหารประเทศคือประชาชนต้องไม่ใช้สิทธิ์ใช้เสียงซื้อเงินนะรับเงินนะ รับเงินในการซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงเพราะพี่จำไว้เลยนะฮะว่า ทุกๆเสียงที่เราซื้อนั่นคือความชิบหายของประชาชน พี่บวกไปได้เลย นะครับนี่ผมพูดจากใจของประชาชนนะฮะ นะครับอย่าไปแค่ว่าเอ้ยรับมาก็ได้แต่กูไม่กล้าหรอกนั่นแหละจะเป็นเหตุที่ทำให้เราอาจจะต้องลำบากในทีหลัง เราสู้ตัดใจเลยพี่เงิน500กูหาได้ กูทำได้กูสร้างได้ถ้าประเทศเราเจริญ ถ้าเรามีผู้นำที่ดีพี่หาได้ยิ่งกว่า500อีก นะครับนะ สื่อเหมือนกัน ถ้าจะนำเสนอในด้านผลประโยชน์ก็ไม่ต้องมานำเสนอนะครับเพราะว่าประชาชนเขาเดือดร้อนนะครับผมนะแต่ถ้าจะนำเสนอในด้านที่เป็นด้านบวกยินดีต้อนรับครับผมนะ และไม่ว่าใครหน้าไหนก็แล้วแต่นะครับผมพูดไว้เลยนะฮะต่อไปใครคิดกระเบิงกบฏหรือทำตัวเหี้ยหรือไม่ว่าจะเป็นข้าราชการติดคุกหมด นะฮะกูภาวนา ให้มันเกิดข้อ กฎหมายตรงนี้ด้วยนะฮะ คนดีนะครับในสังคมมีเยอะตำรวจดีมีข้าราชการดีๆดีมีเยอะแต่มันโดนกดใต้อำนาจคนเลวเนี่ยสิมันเยอะมากกว่าคนดี มันเยอะมากกว่าคนดี นะครับฉะนั้นประชาชนตรงเนี้ย ใกล้เข้ามาแล้วประชาธิปไตยท่าน ทำให้ได้นะครับผม สู้กับพลังอำนาจที่มันทำให้เราต้องมีทุกวันนี้ ทำให้เราต้องไม่มีจะกิน ทำให้เราต้องเหน็ดเหนื่อย ทำให้เราต้อง เกือบล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวก็เพราะรัฐบาลชุดนี้นะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม